สวัสดีค่ะแล้วสู่ช่องเวิ่นเวอร์วันนี้นะคะจะมาดูเพลงของน้องๆวง
เวิร์นเวอร์
Kep1er ซึ่งวงนี้เธออาจจะยังไม่รู้จักเพราะว่าน้องเป็นเหมือน อยู่ในรายการประกวดชื่อว่า Girl Planet แล้วก็ได้เดย์มาเป็นวงชื่อว่า Kep1er
แต่น้องๆเก่งแน่นอนเราเชื่อ
ใช่ ก็มีคนญี่ปุ่นอยู่ในนี้ แล้วก็มีคนจีน ญี่ปุ่นจีนเกา
นี่
สามประเทศไปดูดีกว่า น่าจะอ่านว่า จีตีปะเพื่อน
<laughs> ขายขำปะเนี่ย
เฮ้ย ก็คือแบบว่าเราก็ไม่รู้ไง
เอาแล้ว
เออเดี๋ยวนี้ค้างเก่งไม่รู้ค้างเพราะอะไร
แซ่บ
อันนี้คนจีน ฉันชอบมาก เฮ้ย
พริ้วมากแม่
โอ้ แชน่าจะอ่านว่าแชน่าจะชื่อแชยอน แชยองเหลือสักอย่างสวยมาก
หุยแบบ smooth มากอะ
สวยเนาะ
สวย เราอะเหรอ
น้อง
อ๋อโอเคช็อต feel
โอ้
ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก
เพลงดี จริงสวยทุกคนอ่ะ หัวใจแตก
ไม่
นี่ดีเนาะดี เปิดประสบการณ์เพื่อนอีกแล้ว
ไม่สุด
เฮ้ยอยู่กับใคร
โอ้ยคนนี้น่ารัก
เคยอยู่วงเดียวกับ เคยอยู่วงอะไรวะ วงเดียวของสอนอะที่เป็นคนไทยอะ ที่วงเขาหมดสัญญาแล้วอะ ที่ฉันชอบคนนี้มาก
คนนี้มีความแบบเป็นลูกคุณหนูน่ารักน่ารักใสๆแต่แอบเซ็กซี่
แบบ เออแบบแซ่บๆอะไรเงี้ย
คนนี้เหมือนตุ๊กตาเลย
คนญี่ปุ่น
เฮ้ย
น่ารัก
น่ารักมาก นี่
โอ้
ชอบคนเนี้ยสาวเท่
มันผมมีใช่ไหม
เนี่ยเสื้อน้ำเงินอะเท่เท่
ถ้าจำชื่อน้องไม่ได้แหละแบบ นึกออกปะ พอเหมือนเราห่างหายมานานแล้วก็จะจำชื่อยาก
เราต้องขึ้นวงการนิดนึง
เออ เพลงดี สวยทุกคนเลยอะ
น่ารักอะเสื้อผ้าหน้าผมคือ
ดี
พ็อปเขาดี
ใช่ โอ้สวยมาก
จังหวะเพลงก็น่ารักมากๆนะ
อืม คือแบบมีหลายแนวในหนึ่งเพลง
ใช่ เหมือนแบบรวมผู้หญิงทุกลุคมาในเพลงนี้แล้ว
อืม โอ้ สวยมาก
เฮ้ย
มีความน่ารักแซ่บๆซนๆอยู่ใน MV นะ ว่ามา
น่ารักอ่ะ เฮ้ย มีความแมวเหมียวด้วย
สวยทุกคนสวยแบบสวยตะโกน โอ้ยเพลงเขาติดหูเนอะแล้วเขาก็สวยอ่ะ
เฮ้ย จังหวะคือฟังได้เรื่อยๆไม่มีเบื่อเลยอ่ะ
จริงเดี๋ยวทำไมกิน
เฮ้ย
เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะโดนจัด feel คือเราไม่รู้ไงว่าเพลงอะความหมายมันคืออะไรนึกออกปะเราก็เลยจะแบบอาจจะไม่ได้เข้าใจใน MV มากเพราะด้วยความว่านางเป็นซับอิงไงแล้วเราก็ต้องมาดักแปล
เราเก่งจัด
เก่งจัดมากเลยไม่ได้เลย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
เราก็รู้สึกว่า เจ็บความน่ารักความสวยของเขาไปก่อน
เราเสพความน่ารักแล้วเราก็ ชอบแล้วกัน
แต่เพลงดีนะ
เพลงดีจังหวะฟังสบาย
ใช่ติดหูเป็นแนวดนตรีที่ฉันชอบ ซึ่งเธออาจจะแบบว่า
น่ารักมุ้งมิ้งฟังได้
ฟัง
ฟังได้แบบฟังได้เรื่อยๆ
เรา energy มาจากไหนอะทุกคนฉันงงมากเลย
คุณสู้ผมไม่ได้หรอก
energy นี้ผมไม่มีเลยเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ฟังเนาะก็ไปฟังแต่คิดว่าคงฟังกันหมดแล้วเพราะเราก็ช้า
อย่าลืมไปฟังนะ ใช่เราช้า
เรา
แต่เรามานะ
เอาเป็นว่าวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter IG TikTok ของพวกเราเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย